ก่อนอื่นขอสวัสดีพี่ๆ FC นะครับ วันนี้ผมพงษ์พันธ์พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 684 พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบนะ ดูแล้วสนใจพระที่ผมเอามาลงวันนี้นะ โทรปิดผมได้เลยนะที่ 091 382 5357 นะครับผมวันนี้มีพระมาหลากหลาย ให้พี่ๆได้เลือกได้ชมกันอีกหนึ่งชุดนะ พี่ๆคนไหนเข้ามาแล้ว ชอบองค์ไหนก็โทรปิดกันได้เลยนะครับผมถ้าดูแล้วไม่ชอบไม่ถูกใจเราก็ผ่านนะครับผมก็มาเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลากันนะครับผมแล้วก็ฝากช่องลูกชายนันทพงศ์พระเครื่องไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกช่องหนึ่งของผมพงษ์พันธ์พระบ้านนะก็ทั้งหมดมี3ช่องนะครับผมก็เข้าไปดูได้ทุกช่องเลยนะครับผมราคาเบาๆนะก็มาเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลากันนะครับผมองค์แรกนี่ผมได้พระอันนี้มา อันนี้เป็นพระสนิมแดงครับผมไม่รู้เขาเรียกพระอะไรนะครับผมนี่แบบนี้นะนี่หล่อแบบนี้เลย เป็นหล่อแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมไม่รู้นะเขาเรียกพระอะไรนะเดี๋ยวผมส่องให้ดูนี่ครับผม นี่นะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่ นี่นะเป็นสนิมแดงแบบนี้นะแดงทั้งองค์แบบนี้เลยนะครับผมนี่สนิมแดงแดงทั้งองค์เลยนะ นี่แดงทั้งองค์แบบนี้เลยครับผมไม่รู้เขาเรียกพระอะไรนะครับผมนี่แบบนี้เลยนี่แบบนี้นะครับผมนี่ไม่รู้เขาเรียกพระอะไรนะนี่นะนี่คนไหนรู้จักปิดได้นะครับผมนี่แบบนี้เลย นี่เป็นพระเหมือนกับเหมือนพระแก้บนหรือเปล่า หรือเป็นพระอะไรสนิมแดงเป็นพระร่วงนั่งแบบนี้องค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมองค์นี้องค์ที่1นะเอาที่400นะครับผมองค์ที่1ต่อไปองค์ที่2ครับผม องค์ที่2นี่ผมได้ อันนี้เป็นหลวงพ่อโบ้ยนะครับผมอันนี้เป็น ทรงครุฑอ่ะอะไรเขาเรียกเหมือนหลวงพ่อปานะครับผมล้อพิมพ์เป็นหลวงพ่อปานะครับผมอันนี้เอาที่400เหมือนกันนะครับผมเอา400 บาทนะองค์นี้สวยๆเดิมๆเลยนี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่นะอันนี้เป็นหลวงพ่อโบ้ยนะครับผมเป็นหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะ เป็นหลวงพ่อโบ้ยเสกนะอันนี้เป็นพิมพ์ขี่ครุฑนะครับผมเป็นพิมพ์ขี่ครุฑแบบนี้นะองค์นี้สวยนะครับผมสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยองค์นี้ผมเอาที่400นะครับผม เอาที่400 บาทนะครับผมองค์นี้องค์ที่2นะครับผมเอาที่400ครับผม นี่องค์นี้องค์ที่2เอาที่400 บาทครับผม นี่หลวงพ่อโบ้ยนะครับผมเป็นหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะนี่เอาที่400นะครับผมองค์ที่2นะต่อไปองค์ที่3ครับผมองค์ที่3นี่เป็นหลวงพ่อเงินกันละกันหลวงพ่อเงินองค์นี้ก็สวยจัดครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับผมเป็นพิมพ์นิยมนะอันนี้องค์ใหญ่นิดนึงนะอันนี้เป็นหนักประมาณ6 สลึงนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะองค์จะใหญ่หน่อยนะไม่ถึง2 บาทนะครับผมนี่แบบนี้นะนี่สวยเลยครับผมนี่ถือว่าสวยเลยนะครับผมนี่ถือว่าสวยเลยนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะ นี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับผมนี่แบบนี้เลยนี่องค์นี้ผมเอา400นะครับผมอันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับผมเอา400 บาทครับผมองค์ที่3ต่อไปองค์ที่4องค์ที่4นี่ผมได้จอบเล็กครับผมจอบเล็กองค์นี้สวยมากเลยนะอันนี้มันอยู่ในพานเขานะครับผมอันนี้อยู่ในพานนะพานบนหิ้งเขานะอันนี้แบบนี้เลยนะแต่เนื้อนี่นะนี่ดูเนื้อดูเนื้อนะนี่เก่าจริงครับผมนี่เก่าจริงเลยนะครับผมนี่ดูนะนี่เก่าจริงเลยครับผมอันนี้เป็นจอบเล็กนะเป็นหลวงพ่อเงินจอบเล็ก องค์นี้สวยๆเดิมๆเลยนะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยองค์นี้ผมเอาที่ องค์นี้สวยจัดแบบนี้ผมเอาที่ เอาที่400ก็แล้วกันนะผมเอา400นะองค์ที่สี่นะ ต่อไปองค์ที่ห้าองค์ที่ห้านี่ผมเอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันเป็นเขี้ยวเสือนะอันนี้เป็นปลายเขี้ยวนะครับผมเป็นปลายเขี้ยวเสือนะครับผมเป็นปลายเขี้ยวเสือนะนี่นะ เป็นปลายเขี้ยวนะครับผมเป็นปลายเขี้ยวนะนี่ทะลุแบบนี้เลยนะนี่ทะลุมาข้างบนเลย นี่ปลายเขี้ยวเสือแกะเสือนะครับผมนี่ตัวเล็กนะนี่ตัวน้อยครับผมองค์นี้ผมเอา400ครับผม นี่มีจานนะครับผมมีจานนะนี่มีจานที่สวยเลยนี่ตรงขาอะไรมีจานหมดนะนี่เล็บจิกนะครับผมนี่เล็บจิกนะเสือหลวงพ่อปานนะครับผมเป็นปลายเขี้ยวนะครับผมปลายเขี้ยวแกะแบบนี้นะองค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมองค์ที่ห้านะต่อไปองค์ที่หกองค์ที่หกนี้ผมได้พระนาคปกมาไม่รู้นาคปกที่ไหนนะครับผมนี่แบบนี้นะผมได้มาสองอันขายไปอันนึงนะ อีกอันนึงก็ยังอยู่นะเดี๋ยวผมเอามาลงให้ดูนี่แบบนี้ นี่สวยๆเดิมๆเลยนะนี่สวยเดิมแบบนี้เลยนี่ดูเนื้อก่อนนี่ดูเนื้อเก่าๆเลยนะนี่นะอันนี้เป็นพระนาคปกนะครับผมนี่ ผมไม่แน่ใจว่าวัดอะไรนะนี่แบบนี้เลยนะนี่เก่าๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่เก่าจริงนะครับผมนี่แบบนี้นะองค์นี้ผมเอาที่400ก็แล้วกันนะผมเอา400นะองค์ที่หกนะ ต่อไปองค์ที่เจ็ดครับผมองค์ที่เจ็ดองค์ที่เจ็ดนี่ผมได้อันนี้ นี่ อันนี้เป็นหลวงปู่สุขครับผมเป็นหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะองค์นี้สวยนะนี่ก็เขาถักลวดไว้นะเขาถักลวดห้อยนะครับผมเขาถักลวดห้อยแบบนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูนะโอ้โหดูสนิมก่อนดูสนิมลวดนะนี่สนิมลวดแบบนี้เลยนี่ เป็นสนิมลวดแบบนี้เลยนะนี่ดูด้านหลังมีจานนะครับผมจานนะนี่จานด้วยมือนะครับผมนี่จานสวยนะครับผมนี่จานสวยมากเลยองค์นี้สวยนะนี่คนไหนไม่ชอบ ใครคนไหนไม่ชอบลวดไปแกะลวดออกนะครับผมนี่แล้วก็ทำความสะอาดนะสวยมากเลยองค์นี้องค์นี้ผมเอา400ครับผม เอาที่400บาทนะองค์ที่7นะครับผมองค์ที่7เอา400ครับผมต่อไปองค์ที่8องค์ที่8นี่ได้ปิดตาหลวงปู่สุขครับผมปิดตาหลวงปู่สุของค์นี้โคตรสวยเลยครับผมสวยและสมบูรณ์มากๆครับผมสวยและสมบูรณ์มากๆเลย สวยและสมบูรณ์นะครับผมอันนี้เป็นพระปิดตากรมหลวงนะครับผมเป็นกรมหลวงนะอันนี้เป็นกรมหลวงของหลวงปู่สุขนะครับผมเจ้าของบอกเป็นกรมหลวงของหลวงปู่สุขนะครับผมนี่เนื้อผงคุกลักนะครับผมนี่ ผงคุกลักจุ่มลักอีกทีนะครับผมนี่แบบนี้นะองค์นี้สวยมากๆแล้วก็พิมพ์ชัดเจนลึกขนาดนี้ครับผมองค์นี้สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะองค์นี้ผมเอาที่500นะครับผมเอา500บาทนะ องค์ที่8นะครับผมต่อไปองค์ที่9ครับผมองค์ที่9นี่ผมได้ อันนี้เป็นพระท่ากระดานนะครับผมพระท่ากระดานที่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะสวยเดิมแบบนี้ พระท่ากระดานองค์นี้ผมเอาที่600นะครับผมเปิดเอาที่600นะองค์นี้สวยจัดขอ600บาทครับผม ขอ600บาทนะพระท่ากระดานนะเป็นสนิมแดงนะครับผมเป็นพระสนิมแดงแบบนี้นะ นี่เป็นพระสนิมแดงแบบนี้เอา600บาทนะครับผมเอา600บาทนะแบบนี้ นี่แบบนี้นะโอ้โหสวยจัดเลยครับผมมีสนิมโคตรสวยเลยนะมีปิดทองนิดๆด้วยนะองค์นี้ผมเอา600นะครับผมองค์นี้องค์ที่9นะ ต่อไปองค์ที่10ครับผมองค์ที่10นี่ผมได้พระปิดตาหลวง อันนี้เป็นหลวงปู่ยิ้มนะครับผมเป็นหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับผมนี่แบบนี้นะหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับผมดูเนื้อก่อนนะเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ เนื้อเก่าสุดๆเลยนะองค์นี้เก่าจริงๆเลยนะนี่ดูนะนี่เก่ามากๆเลยครับผมนี่ให้ดูด้านหลังนะโหดูเนื้อเก่ามากๆเลยองค์นี้ผมเอาที่400นะครับผม เอาที่400นะองค์นี้องค์ที่10นะครับผมเอา400ครับผม ต่อไปองค์ที่11นะครับผมองค์ที่11นี่เอาเป็นหลวงพ่อเงินกันละกันหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินอันนี้เขาล้างหน่อยนะแต่สวยมากๆเลยนะดูเลี่ยมนี่อันนี้ไปจ้างเลี่ยมมานะครับผมนี่ อันนี้จ้างเลี่ยมมานะนี่เลี่ยมสวยมากๆเลยนะนี่ช่างเลี่ยมสวยด้วยครับผมนี่องค์นี้โคตรสวยเลยนะครับผมนี่โคตรสวยสวยแบบนี้เลยครับผมนี่ อันนี้โคตรสวยเลยนะนี่ดูนะดูขีดขึ้นนะครับผมตรงปลายเท้านะขึ้น2ขีดเลยนะแล้วก็ตาพระอินทร์ขึ้นนะครับผมนี่อันนี้เป็นพิมพ์ A นะครับผม นี่พิมพ์ A นะองค์นี้ผมเอา700นะครับผมเอา700นะนี่ผมจ้างเลี่ยมมานะครับผมขอค่าเลี่ยมนิดนึงนะเอา700บาทนะครับผมองค์นี้สวยมากๆเลยนะเอา700ครับผม เอาที่700บาทนะองค์นี้องค์ที่11นะ ต่อไปองค์ที่12องค์ที่12นี่ผมได้พระนอนมาอันนี้เป็นพระนอนนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นวัดระฆังนะเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะ เป็นน่าจะเป็นวัดระฆังนะมีลงรักนะครับผมองค์นี้เป็นพระลงรักนะนี่จะแตกลายงาด้วยนะครับผมพระลงรักนี่จะแตกลายงาสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่แตกลายงาและสวยๆเดิมๆแบบนี้นะนี่นะโอ้โหสวยจัดเลยครับผมนี่ สวยจัดเลยนะองค์นี้สวยมากๆแล้วเดิมๆเลยนะนี่สวยจัดแล้วก็เดิมแบบนี้เลย สวยจัดและเดิมๆแบบนี้นะครับผมวันนี้ไม่ค่อยเจอแล้วนะนี่ไม่ค่อยเจอแล้ว นี่ไม่ค่อยเจอแล้วนะองค์นี้ผมเอาที่สวยๆแบบนี้เอาที่400ก็แล้วกันองค์ที่12นะครับผมต่อไปองค์ที่13องค์ที่13นี่เป็นยอดขุนพลนะครับผมเป็นยอดขุนพลนะนี่ยอดขุนพล นี่แบบนี้นะยอดขุนพลนะครับผมอันนี้เป็นสนิมแดงนะอันนี้สนิมแดงแบบโอ้โหสวยจัดจัดจ้านเลยนะครับผมนี่ดูนะระเบิดระเบิดแบบนี้เลย อันนี้เป็นสนิมแดงแบบระเบิดระเบิดแบบนี้เลยนะนี่โอ้โหสวยจัดจ้านมากครับผมนี่ สวยจัดจ้านจริง ๆ นะครับผมสวยจัดจ้านจริง ๆ เลยนะนี่สวยสุดๆนี่สวยเดิมๆสุดๆเลยนะครับผมนี่สวยเดิมสุดๆเลยนี่แบบนี้เลย นี่สวยเดิมสุดๆเลยนี่แบบนี้เลยโอ้โหดูดิดูด้านบน นี่สวยจริงๆเลยนะครับผมองค์นี้โคตรสวยเลยองค์นี้ผมเอาที่600ก็แล้วกันนะผมองค์นี้ผมขอ600บาทนะครับผมเอา600บาทนะองค์นี้องค์ที่13นะ ต่อไปองค์ที่14องค์ที่14นี่ผมได้หลวงพ่อเขียนนะครับผม อันนี้เป็นหลวงพ่อเขียนนะครับผมเป็นหลวงพ่อเขียน อันนี้เป็นหลวงพ่อเขียนอะไรพิมพ์อะไรไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้เขาเรียกพิมพ์อะไรนะครับผมนี่แบบนี้นะเป็นหลวงพ่อเขียนนะเลี่ยมแบบนี้เลย เป็นหลวงพ่อเขียนเนื้อออกขาวๆแบบนี้นะออกเงินเงินแบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้เลยนี่ อันนี้หลวงพ่อเขียนหน้าหมูหรือเปล่าเนี่ยหลวงพ่อเขียนนี่หล่อโบราณนะเป็นหลวงพ่อเขียนหล่อโบราณแบบนี้นะ เป็นหล่อโบราณแบบนี้นะครับผมเป็นหล่อโบราณแบบนี้เลยนะนี่องค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมนี่คนไหนชอบปิดไปได้นะครับผมเอา4บาทเอา400นะหลวงพ่อเขียน ต่อไปองค์ที่15ครับผมองค์ที่15นี่ผมได้นี้มาองค์นึงอันนี้เป็นพระขุนแผนนะครับผมเป็นขุนแผน เป็นขุนแผนหลวงพ่อหลวงปู่ทิมนะครับผมเป็นหลวงปู่ทิมนะองค์นี้สวยมากๆเลยนะนี่เจ้าของเขาก็เลี่ยมวินเทจไว้แบบนี้เลย ด้านหลังมีตะกรุดนะครับผมด้านหลังมีตะกรุดนะนี่ นี่ด้านหลังมีตะกรุดนะครับผมนี่หลวงปู่ทิมวัดละหาดไร่นะครับผม นี่วัดละหาดไร่หรือไร่วารีนี่แหละครับผมนี่อันนี้ละหาดไร่หรือไร่วารี นี่แบบนี้นะมีสองวัดนี่แหละครับผมนี่ละหาดไร่นะผมว่า นี่แบบนี้นะ นี่นะอันนี้เป็นขุนแผนนะเก่ามากๆเลยนะขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับผมเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมที่เก่าสุดๆเลยนะเก่าสุดๆเลยครับผมนี่เก่ามากๆเลยนะนี่ได้มาใหม่นะครับผมองค์นี้ผมเอาที่400ก็แล้วกันนะผมเอา400 บาท เอา400 บาทนะองค์นี้เก่าสุดๆเลยเอา400องค์ที่15นะ ต่อไปองค์ที่16องค์ที่16นี่ผมได้หลวงพ่อเดิมเป็นหลวงพ่อเดิมครับผมเป็นหลวงพ่อเดิมเป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับผมเป็นวัดหนองโพนะอันนี้ไปจ้างเขาเลี่ยมมานะครับผมช่างเลี่ยมสวยมากเลยนะนี่นะนี่แบบนี้เลยนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นะช่างเลี่ยมสวยด้วยครับผมนี่คนไหนชอบปิดได้นะครับผมนี่หลวงพ่อเดิมองค์นี้สวยจัดจ้านเลยนะครับผม องค์นี้ผมขอที่600นะครับผม600นะนี่ผมขอค่าเลี่ยมนิดนึงนะเพราะว่าผมจ้างเลี่ยมนะครับดูหูนะดูหูครับผมเดี๋ยวผมส่องให้ดูหู หูนี่จะมีเสี้ยนขึ้นแบบนี้เลยนะนี่เสี้ยนปั๊มรอยปั๊มครับข้างหูนะนี่แล้วก็เขาก็มาแต่งลบนะครับผมนี่แบบนี้เลยเนี่ยสวยๆเดิมๆเลยนะนี่ นี่ด้านหลังนี่คมชัดลึกแบบนี้เลยหน้านี้ไม่ค่อยเจอด้วยครับผมนี่แบบนี้เลยนี่ สวยมากๆเลยนะองค์นี้เอาที่700นะครับผม เอาที่600ครับผมขอโทษที600นะครับผมพูดผิดนะเมื่อกี้เอาที่600ก็แล้วกันนะผมเอา600 บาทนะ ต่อไปองค์ที่17นะครับผมองค์ที่17องค์ที่17นี่ผมได้หลวงพ่อเงินอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินครับผมเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้จะแก่ทองนิดนึงนะผมว่าเนื้อเขาเหลืองมากเลยอันนี้ไม่ตาพระอินทร์นะ ตาพระอินทร์ขึ้นนะครับผมตาพระอินทร์ขึ้นนะอันนี้ไม่ยังไม่สึกเลยนะนี่ยังไม่ค่อยสึกเลย อันนี้ไม่ได้สึกไม่ล้างเลยนะครับผมนี่แบบนี้เลยโอ้โหดูด้านหลังดิ นี่เป็นธรรมชาติจริงนะมีขี้บุมขี้เบ้าเต็มเลยแบบนี้เลยนะนี่ถ้าส่องเองจะเห็นขี้เบ้าเห็นอะไรนะอันนี้ผมส่องจะส่องไวนิดนึงนะเพราะว่าพระมันเยอะเนาะเดี๋ยวมันจะเสียเวลาไปพี่กันองค์นี้ผมเอาที่400ก็แล้วกันนะผมโอ้ยองค์นี้สวยนะเอา400นะครับผมองค์ที่17นะ ต่อไปองค์ที่18องค์ที่18นี่ผมได้หลวงพ่อเดิมวัดหนองหลวงครับผมอันนี้หนองหลวงนี่ก็สวยมากเลยนะอันนี้พินผิวเดิมๆผิวหิ่งๆเลยนะครับผมผิวเดิมผิวหิ่งแบบนี้เลยนะอันนี้ยังมีขี้ฝุ่นอยู่เลยนะครับผมนี่ผิวเดิมผิวหิ่งนะอยู่บนพานนะนี่อยู่ในพานเขานะ อันนี้อยู่ในพานนะครับผมนี่เอามาแบบนี้ก็ลงไปเลยนะผมก็นี่เอามือลูบๆลงไปเลยนะครับผมขี้ฝุ่นยังมีอยู่เลยนี่แบบนี้เลยองค์นี้ผมเอาที่400นะครับมันมีจานนะองค์นี้มีจานนะเดี๋ยวผมส่องให้ดูจานก่อนจะเห็นไหม แต่ว่ามีจานนะครับผมมีจานนะนี่เห็นแล้วครับผมนี่รอยจานนะครับผมนี่ มีรอยจานนะครับผมเอาที่400นะครับผมองค์นี้องค์ที่18นะครับผมต่อไปองค์ที่19โอ้โหองค์ที่19นี่ก็โคตรสวยเลยครับผมอันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับผมอันนี้บ้านๆเลยนะนี่บ้านๆเลยขี้ตา5ชายนี่บ้านๆเลยนะ นี่ขี้ตา5ชายนี่บ้านๆแบบนี้เลยนี่บ้านๆแบบนี้นี่โอ้โหดูดิ บ้านๆแบบนี้เลยนะอันนี้โอ้โหนี่สวยมากๆเลยนะหล่อดูเบ้าตาลึกมากเลยนี่ดูสังกติคมๆเลยครับผมอันนี้พระไม่มีสึกเลยนะไม่มีสึกเลยนะนี่พระไม่มีสึกเลยนะเขาน่าจะเลี่ยมไว้นานแล้วครับผมเลยไม่สึก แบบนี้นะองค์นี้ผมเอาที่500นะครับผมองค์นี้ผมขอ500 บาทนะครับผมองค์นี้สวยมากเลย เนื้อจะออกเป็นดำแล้วนะออกสำริดเนื้อกลับไปแล้วเอาที่500ครับผม ต่อไปองค์ที่20ครับผม20นี่ผมเอาอันนี้ก็แล้วกันนี่หลวงปู่เผือกครับผมเป็นหลวงปู่เผือกอีกองค์หนึ่งที่สวยเลยนะเดี๋ยวผมส่องให้ดูด้านหลังก่อน นี่ด้านหลังมันจะมียันแบบนี้นะนี่ยันผุๆเก่าๆไปแล้วนะครับผมนี่แบบนี้นะมีคราบด้วยนะ มีคราบมีแบบนี้เลยนะเก่าสุดๆเลยนะอันนี้เป็น อันนี้เป็นหลวงปู่เผือกนะครับผมเป็นหลวงปู่เผือกนะนี่นะดูนะโอ้โหดูดิ ดูดิดูดิโอ้โหเป็นเนื้อเหมือนสองชั้นเลยนะครับผมนี่เป็นเหมือนสองชั้นเลยนะ โอ้ยนี่สวยมากๆเลยเป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับผมนี่แบบนี้นะองค์นี้ผมเอาที่400ครับผม เอาที่400นะหลวงปู่เผือกองค์ที่20นะต่อไปองค์ที่21ครับผม21นี่ผมได้พระร่วงลางปืนเป็นพระร่วงลางปืนเนื้อเขียวๆแบบนี้ครับผมเนื้อเขียวๆแบบนี้นี่เนื้อเขียวๆแบบนี้นะองค์นี้ผมเอาที่ เนื้อเขียวแบบนี้ผมเอาที่เท่าไหร่ดีนี่เอาที่เท่าไหร่ดีเนาะองค์นี้สวยมากเลยองค์นี้เอา400กันแล้วกันนะผมเอา400กันแล้วกันเอาแบ่งปันให้พี่ๆกันแล้วกันนี่มันมีองค์เดียวเอา400กันแล้วกันนี่เอา400นะครับผมนี่เนื้อเขียวๆแบบนี้นะนี่เป็นสนิมเขียวๆแบบนี้เอา400ครับผม ต่อไปองค์ที่22ครับผม22นี่ผมได้แหวนพี่รอดแหวนอะไรนะครับผมแหวนอะไรที่มีหัวนะครับผมไม่แน่ใจเขาเรียกแหวนพี่รอดหรือเปล่านี่แบบนี้ นี่แหวน9ยอดแหวน1ยอด2ยอดอะไรนี่ครับผมเขาเรียกแหวนอะไรไม่รู้ครับผมนี่แบบนี้นะ ไม่รู้เขาเรียกแหวนอะไรนะครับผมนี่ไม่รู้เขาเรียกแหวนอะไรนะนี่แบบนี้เลย นี่แบบนี้ตอนแรกเขาเรียกจะเรียกแหวนพี่รอดก็ บางคนเขาก็บอกไม่ใช่นะผมก็เลยไม่รู้แหวนนะเขาเรียกแหวนอะไรนี่เป็นยอดแบบนี้นะนี่แบบนี้เลยอันนี้ผมขอที่เอาที่500ก็แล้วกันนะผมเอา500นะแหวนเก่ามากเลย เอา500นะครับผมองค์ที่22นะต่อไปองค์ที่23 23นี่ผมได้เหรียญนะครับผมอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อผางที่สวยอีกองค์หนึ่งเลยนี่โอ้โหดูสภาพดิอันนี้เนื้อทองแดงรมดำนะครับผมนี่โอ้โหดูดีดู คงเคครับผมคงเคแบบนี้เลย นี่คงเคครับผมมีพิมพ์บล็อกติ่งหูติ่งพิมพ์คงเคอะไรครับไม่รู้ครับผมนี่พิมพ์หูติ่งหูติ่งนี่คอติ่งคอติ่งขอโทษที นี่แบบนี้ครับผมนี่องค์นี้สวยเลยนะองค์นี้สวยเลยองค์นี้ผมเอา400ครับผมหลวงพ่อผางสวยมากเลยนี่เอาที่400นะครับผม ต่อไปองค์ที่24ครับผม24นี่ผมได้พระกูหนังมาพระกูหนังองค์นี้ก็สวยนะเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะกูหนังองค์นี้สวยแต่ว่ามันไม่รู้ว่าเป็นกูไหนนะนี่ผมไม่รู้เขามีกี่กูนะกูหนังแบบนี้ กูหนังแบบนี้แต่องค์นี้สวยเลยนะนี่ผมได้มา2องค์อีกองค์นึงอยู่ไหนยังไม่รู้เลยเดี๋ยวผมปัดฝุ่นนิดนึงนะโอ้ยฝุ่นมีฝุ่นด้วย ก็มันอยู่ในพานเขาว่ามันมีฝุ่นครับผมนี่แบบนี้นะจะเป็นเนื้อแบบนี้เลยนี่ผมส่องให้ดูนี่แบบนี้ครับผมนี่เนื้อสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะ นี่แบบนี้องค์นี้ผมเอา400นะนี่กูหนังนะนี่เป็นพระกูหนังหรือบุหนังอะไรสักอย่างนี่อะไรอะไรหนังๆนี่แหละนี่แบบนี้นะสวยเลยนะองค์นี้สวยสวยสมบูรณ์นี่หล่อนี่สวยสมบูรณ์มากเลยองค์นี้ผมเอา400นะครับผมเอา400 บาทนะองค์นี้องค์ที่24 ต่อไปองค์ที่25 25นี่ผมได้คดมะพร้าวมาเนื้อคดมะพร้าวค้นไปค้นมาเหลืออันนึงนะนี่เหลืออันนึงนี่คดมะพร้าวแบบนี้นะ นี่คดมะพร้าวนี่ เขี่ยไปเขี่ยมาเหลืออันนึงครับผม นี่เหลืออันนึงนะนี่คดมะพร้าวนะครับผมนี่ดูยันดูอะไรครบชุดคุดเลยนะวันนี้ผมเอา400นะครับผมนี่คดมะพร้าวนะแกะราหูนะเป็นราหูอมจันทร์แบบนี้นะครับผมเอาที่400นะครับผมต่อไปองค์ที่26 26นี่ผมได้พระสมเด็จ สมเด็จนี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่นะสมเด็จ ไม่ค่อยได้มานะครับผมวันนี้ไม่ค่อยได้สมเด็จมานะได้มาไม่กี่องค์นะอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่นะองค์นี้ผมเอา400ครับผม องค์นี้ผมเอา400นะอันนี้ก็สวยอีกองค์นึงแต่ว่าได้มาน้อยวันนี้สมเด็จอ่ะ วันนี้ไม่ค่อยเจอสมเด็จครับผม องค์นี้ผมเอาที่400ครับผมเอา400บาทนี่สวยจัดครับผมต่อไปองค์ที่27ครับผม27นี่ผมได้ขุนแผนบ้านกลางมาครับผมโหยบ้านกลางนี้โคตรสวยเลยเดี๋ยวผมให้ดูเนื้อก่อนนะเดี๋ยวผมให้ดูเนื้อนี่นี่นี่โอ้โหดูเนื้อดิให้ดูด้านหลังนี่ครับผมนี่ผมส่องให้ดูด้านหลังก่อนดีกว่า นี่อยากโชว์เนื้อครับผมนี่ดูนะดูแร่ครับผมนี่ขึ้นนะ นี่นะครับผมนี่ดูนะโอ้โหดูดินี่ นี่ดูนะนี่นี่นี่แบบนี้เลยนะโอ้โหสวยจัดๆเลยนะสวยจัดๆแบบนี้เลยนี่แบบนี้เลยนี่ดูด้านข้าง ให้ดูด้านหน้าครับผมนี่ดูเนื้อก่อนนี่ดูเนื้อก่อนโอ้โหดูดิ ดูเนื้อก่อนครับผมนี่สุดๆครับผมนี่เนื้อสุดๆเลย นี่แบบนี้ครับผมองค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมเอา400บาทนะขุนแผนบ้านกลางนะทรงพลใหญ่นะครับผมเป็นทรงพลใหญ่นะ ต่อไปองค์ที่28ครับผม28นี่เป็นพระสมเด็จกันแล้วกันพระสมเด็จองค์นี้เป็นผ่านการใช้มาบ้างนะครับผมแต่ว่าเนื้อนี่กลับหมดแล้วนี่กลับสวยเลยนี่ ดูมวลสารนะครับผมดูมวลสารนะดูมวลสารองค์นี้นะครับผมนี่องค์นี้ผิวเปิดหน่อยนะผิวเปิดแต่ดูมวลสารนะเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาวนี่ขึ้นเต็มเลยนะครับผมนี่แบบนี้นะมี นี่นะมีเกล็ดเงินเกล็ดทองด้วยนี่นี่แบบนี้นี่แบบนี้เลยนี่โอ้โหดูเนื้อดิเนื้อนี่เป็นพระสภาพใช้นะสภาพสึกนิดนึงนะครับผมนี่ดูนะดูเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวอะไรเนี่ยเขาดูกันนะนี่ดูเอาเลยครับนี่ มีมวลสารแบบนี้ครับผมดูเอาเลยนี่แบบนี้เลยองค์นี้ผมเอา400ครับผม เอา400บาทนะองค์นี้เป็นพระเหมือนกับใครจะสึกนิดนึงเอาที่400ครับผมต่อไปองค์ที่29ครับผม29นี่เป็นพระสมเด็จเหมือนกันอันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่แบบนี้นะองค์นี้ก็สวยอีกองค์นึงเป็นอีกสภาพหนึ่งนะองค์นี้ผมเอาที่400เหมือนกันนะองค์นี้สวยฮะ องค์นี้สวยนะเนี่ยดูนะดูเดี๋ยวผมส่องให้ดู นี่ส่องไปส่องมานี่สวยเลยนี่นี่นี่ ผมก็ไม่ได้ส่องเลยครับผมนี่ผมเหมามาก็ลงเลยครับผม นี่แบบนี้องค์นี้สวยนะองค์นี้สวยครับผมองค์นี้สวยนี่องค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมองค์ที่29ต่อไปที่30 30นี่ผมได้หลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินอันนี้หนักประมาณ2บาทนะองค์ใหญ่นะครับผมนี่ใครชอบพระองค์ใหญ่นะครับผมแล้วผมส่องให้ดูเนื้อนะองค์นี้เนื้อเก่ามากๆเลยนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าออกวัดไหนนะนี่ ผมไม่แน่ใจเขาหนัก2บาทนะหนักประมาณ2บาทนะเนี้ยหนักแล้วใหญ่นะครับผมเป็นพิมพ์ขี้ตานะองค์นี้สวยมากๆเลยสวยจัด นี่แบบนี้นะเอาที่400นะนี่ดูนะนี่นะโอ้โหดูขึ้น ขึ้นเป็นดอกดอกดวงดวงแบบนี้เลยนะเก่าๆแบบนี้เลยนี่ดูนะโหดูด้านตูดนี่ เป็นธรรมชาติจริงเลยครับผมนี่ได้มาแบบนี้เลยนะเขาได้มาผมได้มาแบบนี้เลยนะเขาเก็บไว้แบบนี้เลยองค์นี้ผมเอา400กันแล้วกันครับผมองค์ที่30นะต่อไปองค์ที่31 31นี่เป็นหลวงปู่ทวดกันแล้วกันเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี97นะครับผมนี่แบบนี้ดูไขก่อน ผมให้ดูไขก่อนนะครับผมนี่ไขสุดๆเลยนะนี่ไขเก่าๆแบบนี้เลยนะ ไขเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นพระส่วนมากเดี๋ยวนี้จะเจอพระแกะที่เขาแกะทองไปหลอมขายนะครับผมนี่ <coughs> พระเขาก็จะออกมาขายกันแบบนี้นะครับผมนี่แกะจีวรไปกันหมดนะครับผมนี่แบบนี้นะเก่าๆแบบนี้เลยนะนี่สวยๆเดิมๆเลยองค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมองค์ที่31นะต่อไปที่32นี่32นี่อันนี้ก็บ้านๆนี่เหมือนกันเนี่ยอันนี้ก็แกะไปเหมือนกันอันนี้เขาก็แกะจีวรไปนะครับผมนี่แกะจีวรไปเหมือนกันนี่แบบนี้องค์นี้ผมส่องให้ดูนะอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมเป็นหลวงพ่อเงินนี่หลวงพ่อเงินองค์นี้สวยมากเลยนะนี่แดงทั้งองค์นะครับผมนี่แดงออกน้ำตาลทั้งองค์เลยนะอันนี้เกิดจากความเก่านะแดงๆแบบนี้นะครับผมนี่อันนี้เป็นพิมพ์บีนะครับผมอันนี้สวยมากๆเลยองค์นี้ผมขอที่500นะครับผมเป็นพิมพ์บี นี่สังกติลึกคมชัดลึกแบบนี้เลยนะนี่เป็นแล้วก็เนื้อแดงแป๊ดเลยนะ เนื้อแดงมากๆเลยนะนี่ดูเนี่ยสนิมแดงขึ้นแบบนี้เลยนี่ สนิมแดงขึ้นทั้งองค์นะบางคนบางภาษาเซียนเรียกสานะครับผมนี่แบบนี้นะสวยมากๆเลยองค์นี้ผมเอาที่500นะครับผมองค์ที่32ต่อไปที่33ครับผม33นี่ผมได้ พระกุเป็นพระกุเจดีเป็นพระสมเด็จกุอะไรนะกุบางขุนพรหมครับผมเป็นบางขุนพรหมนะไม่แน่ใจว่าเขาเรียกกุเจดีเล็กหรือเปล่านี่เป็นบางขุนพรหมนะครับผมนี่เป็นบางขุนพรหมนะเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนะ บางขุนพรหมพิมพ์สามเหลี่ยมกุเจดีเล็กหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผมอันนี้เขาเรียกกุอะไรลืมไปแล้วครับผมนี่แบบนี้นะองค์นี้ผมเอาที่400นะครับองค์นี้สวยเลย อันนี้พระเป็นบางขุนพรหมแน่นอนนะผมเอา400ครับผมองค์ที่33ต่อไปองค์ที่34 34นี่เป็นพระชัยกันแล้วกันเป็นพระชัยหลวงปู่เอี่ยมครับผมองค์นี้ผมเอา400ครับผมเป็นพระชัยหลวงปู่เอี่ยมนะ นี่พระชัยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมนี่วัดหนังนะนี่แบบนี้นะอันนี้ออกวัดหนังนะครับผมนี่บอกออกวัดหนังนะเจ้าของบอกออกวัดหนังนะนี่แบบนี้ องค์นี้ผมเอาที่400ครับผมเอา400บาทอันนี้เป็นดอกสำริดนะนี่เนื้อสำริด เอาที่400บาทครับผมต่อไปองค์ที่35 35นี่ผมได้หลวงปู่ทวดครับผมอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดปี97นะครับผม พิมพ์ใหญ่ลายจุดนะครับผมหูขีดนะครับผมพิมพ์ใหญ่ลายจุดหูขีดบางทีผมก็พูดครบบ้างไม่ครบบ้างนะครับผมนี่ค่อยๆดูเอานะครับผมถ้าคนไหนชอบองค์ไหนพิมพ์ไหนก็โทรปิดผมได้เลยนะนี่นะแบบนี้เลย องค์นี้ผมนี่มีแร่มีอะไรนะครับผมนี่ค่อยๆดูนะนี่ องค์นี้ผมเอาที่นี่เม็ดนี่เม็ดขาวเม็ดอะไรนี่องค์นี้ผมเอา400ครับผมเอา400บาทนะองค์นี้องค์ที่35นะ ต่อไปองค์ที่36 36นี่ผมเอาเป็นหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินอันนี้เขาล้างหน่อยนะเขาล้างนะแต่ดูเม็ดเนื้อเม็ดกรวดเม็ดทรายนี่เขาดูกันนะนี่เม็ดทรายเม็ดผงที่มันดำๆนะ ดำๆที่ฝังตามเนื้อนะครับผมนี่ฝังตามเนื้อตามศีรษะท่านนี่นะนี่นะอันนี้พระเขาล้างนะครับผมนี่พระเขาล้างดูขี้เบ้าแบบนี้นะ อันนี้เป็นขี้เบ้านะครับผมนี่ขี้เบ้าฟอๆแบบนี้นะฟอๆฟอๆแบบนี้ อันนี้หนักประมาณ2 บาทนะครับผมอันนี้หนักประมาณ2 บาทนะอันนี้องค์จะใหญ่นิดนึงนะนี่ใครชอบองค์ใหญ่ครับผมหนัก2 บาทนะเอา400ครับผมเอา400 บาทนะ องค์ที่36นะต่อไปองค์ที่37 37นี่ผมได้อันนี้มาอันนี้เป็นจอบหลวงพ่อไปครับผม จอบอันนี้จอบใหญ่หลวงพ่อไปนะครับผมเป็นหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับผมนี่แบบนี้นะผมส่องให้ดูนี่ผมส่องให้ดูนะครับผมนี่ดูเนื้อเก่าๆแบบนี้นะนี่คนไหนรู้ที่รู้วัดก็ปิดได้เลยนะครับผม คนไหนรู้ที่รู้วัดรู้จักก็ปิดได้นะครับผมนี่แบบนี้เลยนะนี่แบบนี้เลย นี่แบบนี้นะนี่ด้านบนจะมีคำว่าที่ระลึกนะครับผมนี่เขียนว่าที่ระลึกครับผม2478นะครับผมที่ระลึก2478นะครับผมนี่ลึกนี่ดูคำว่าที่ระลึกนี่ชัดเจนเลยนะนี่แบบนี้เลยองค์นี้ผมเอา400นะครับผมองค์ที่37นะ ต่อไปองค์ที่38ครับผม38นี่ผมได้อันนี้มา อันนี้เป็นพระปิดตาครับผมนี่เขาตีกรอบแบบนี้นะตีกรอบโบราณแบบนี้นะ อันนี้เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับผมไม่รู้ที่นะนี่ไม่รู้เป็นหลวงพ่อแก้วหรือเปล่าแต่ดูกรอบนี่เก่าจริงๆนะครับผมนี่โอ้โหกรอบนี่คนโบราณตีแน่เลยครับผมเนี่ยแบบนี้มีเชื่อมมีอะไรแบบนี้ด้วยนะนี่เป็น แต่ว่าตะกั่วเก่านะครับผมเป็นเนื้อตะกั่วนะนี่เป็นเนื้อตะกั่วแบบนี้นะตะกั่วถ้ำนะครับผมตะกั่วถ้ำนะครับผมนี่ผมว่าตะกั่วถ้ำชาอะไรไปทางนู้นแต่ไม่รู้หลวงพ่ออะไรเอาเป็นว่าเอาที่400ก็แล้วกันนะผมเอา400นะองค์ที่38ต่อไปที่39 39นี่เป็นพระสมเด็จเน่าๆสมเด็จองค์นี้เนื้อเน่าๆนี่ผมให้ดูเนื้อเน่าๆนี่เนื้อเน่าๆแบบนี้เลย นี่เนื้อเน่าๆแบบนี้เลยนี่เนื้อแบบนี้เลยเน่าๆแบบนี้เลยนี่ผมเรียกเนื้อเน่าๆนะครับผมนี่ออกเน่าแล้วนะนี่อันนี้ดูนะเส้นซุ้มนี่ม้วนเข้าไปแล้วนะนี่เก่าไม่เก่านี่เส้นซุ้มม้วนเข้าไปเลยนะนี่แบบนี้เลย นี่แบบนี้ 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 นี่แบบนี้โอ้โหสวยจัดครับผม สวยจัดเลยนี่แบบนี้นี่แบบนี้เลยนี่องค์นี้สวยจัดเลยนะองค์นี้ผมเอา400นะครับผมเอาที่400นะนี้เนื้อเน่าหน่อยแต่เอา400ครับผมนี่เอา400 บาทต่อไปองค์ที่40ครับผมองค์ที่40นี่ผมได้ตะกรุดมาตะกรุดนี่อันนี้เป็นหนักอันนี้ไม่ใช่หนักนะนี้ยาวประมาณ2 นิ้วนะครับผมยาวประมาณ2 นิ้วไม่รู้ตะกรุดที่ไหนนะ แต่ผมได้เขตเพชรบูรณ์นะครับผมไม่แน่ใจเป็นของหลวงพ่อทบหรือเปล่าครับผมคนไหนดูเป็นปิดไปก็แล้วกันแต่ถักเนียนๆแบบนี้เนี่ยเนียนๆแน่นๆแบบนี้ครับผมแล้วก็เป็นตะกรุดสางกษัตริย์แบบนี้ เป็นตะกรุดสางกษัตริย์นะเงินทองนาคแบบนี้นะครับผมมีตะกรุดสางกษัตริย์นะมีทองเหลืองมีทองแดงแล้วก็มีตะกั่วนะครับผมแล้วก็ด้านในจะมีรอยใช้นะครับผมมีรอยตัด เขาเรียกตัดมุมอะไรเขาเรียกตัดมุมนะไม่รู้เขาเรียกตัดเขาเรียกอะไรเนี่ยรอยตัดมุมนะน่าจะเป็นหลวงพ่อทบนะผมว่าสางกษัตริย์นะอันนี้น่าจะเป็นยุคกลางๆนะองค์นี้2 นิ้วนะเอาที่ 400ก็แล้วกันนะผมเอา400 บาทครับผมเอาที่400 บาทนะต่อไปองค์ที่41 41นี่ผมได้อันนี้มาอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์สี่ชายครับผมอันนี้เป็นพิมพ์สี่ชายนะอันนี้เป็นพิมพ์สี่ชายนะอันนี้อีกสภาพหนึ่งนะนี่โอ้โหพระหลวงพ่อเงินสภาพแบบนี้ก็ไม่ค่อยเจอแล้วนะนี่สภาพออกเนื้อเหลืองๆอมเขียวๆแบบนี้นะ เนื้อเหลืองอมเขียวๆแบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้นะองค์นี้คนไหนชอบปิดไปนะนี่ขี้เบ้ามีนะนี่ ขี้เบ้ามีนะครับบนหล่อจะเป็นตุ่มๆตุ่มๆแบบนี้เลยเนี่ยนี่แบบนี้เลยเป็นเดือดๆครับผมเป็นเดือดๆนี่องค์นี้สวยนะองค์นี้เขาเอา400ครับผม องค์นี้สวยนะเอา400 บาทครับผมนี่เอา400ครับผมองค์นี้องค์ที่41นะ ต่อไปองค์ที่42ครับผม42นี่องค์สุดท้ายนะองค์สุดท้ายนี่ผมได้พระปิดตาวัดอนงครับผมเป็นวัดอนงนะอันนี้เจ้าของบอกวัดอนงวัดอนงนะครับผมเป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะแต่มีรอยจานนะครับผมนี่ เมกสิทธิ์มีรอยจานนะนี่มีรอยจานเนี่ยผมส่องให้ดูจานนี่มันมองเห็นอยู่นะ นี่แป๊บหนึ่งนะมันมอง นี่มันจะมีรอยจานอยู่นะนี่มีรอยจานนะครับผมนี่มีรอยจานแบบนี้ องค์นี้ผมเอาที่ เท่าไหร่ดีปิดท้ายเอา400ก็แล้วกันเนื้อเมกสิทธิ์แพงนะแต่ผมก็เปิดแค่400นะครับผมมันแพงอยู่แต่เปิดเอา400ก็พอเอาที่400นะครับผมโหน้ำหนักดีมากเลยครับผมองค์ที่42นะ วันนี้หมดแล้วนะครับผมวันนี้มี42องค์นะครับผมวันนี้ผมพงษ์พันธ์พระเครื่องมีเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ